สวัสดีครับลักษณะของโรคตายพรายนะครับมีวิธีการดูอย่างไรนะครับลักษณะของโรคตายพรายนี่นะครับจะมีลักษณะใบเหลืองใบหงิกใบงอนะครับแล้วก็ใบไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับซึ่งใบเหลืองใบหงิกใบงอใบแห้งนะครับใบเหี่ยวอะไรต่างๆนะครับซึ่งจะเกิดจากที่ตั้งแต่ข้างล่างสุดไปถึงจนปลายสุดเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าฟิซิเลียมนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะเล่าฟังไปเรื่อยๆนะครับลักษณะใบเหลืองลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของตายพรายนั่นเองครับแต่ถ้าเป็นลักษณะเหลืองแบบธรรมชาตินะครับที่ไม่ใช่ตายพรายนะครับก็จะเหลืองจากข้างล่างอย่างเดียวนะครับแต่จะไม่ขึ้นข้างบนนะครับแต่ถ้าขึ้นข้างบนเมื่อไหร่แล้วก็ลักษณะกลีบใบแห้งลงนะครับเวลาตกลูกแล้วลูกก็จะฝ่อก็จะเหี่ยวก็จะเล็กนั่นแหละครับก็เรียกว่าเป็นลักษณะของโรคตายพรายแล้วลักษณะของโรคตายพรายเกิดได้อย่างไรนะเราไปดูเลยนะครับลักษณะของโรคตายพรายนี้เกิดจากเบื้องต้นนะครับเกิดจากดินที่เป็นกรดนั่นเองนะครับดินที่เป็นกรดหมายความว่าดินในสถานที่แห่งนั้นนะครับใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องหรือว่าใช้ปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่องนั่นเองเช่นนะครับการปลูกข้าวโพดการปลูกมันสำปะหลังหรือว่าการปลูกอ้อยเองก็ดีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับคือเกิดสามารถเกิดสภาวะดินที่เป็นกรดได้นะครับคำว่าดินที่เป็นกรดหมายความว่าอย่างไรนะครับผมให้ดูอย่างนี้เลยครับดูตามข้างบนนี้นะครับถ้าค่า pH ของดินอยู่ประมาณที่ศูนย์ถึงหกนะครับอยู่ในสภาวะดินที่เป็นกรดนะครับแต่ถ้าค่า pH ของดินอยู่ที่เจ็ดนะครับนั่นคืออยู่ที่สภาวะของดินที่เป็นกลางส่วนค่า pH ของดินอยู่ที่แปดถึงสิบสี่นะครับนั่นคือสภาวะ ของดินที่เป็นด่างนะครับซึ่งในสภาวะของดินที่เป็นกรดนะครับก็จะมีเชื้อราประเภทหนึ่งนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในสภาวะดินที่เป็นกรดมีหลายๆตัวนะครับแต่ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างแค่สองตัว ที่ผมยกตัวอย่างแค่สองตัวเนื่องจากว่าเรากำลังปลูกกล้วยกับมะพร้าวนั่นเองนะครับในสภาวะนั้นก็คือนะครับ ฟิซิเลียมนะครับเชื้อราฟิซิเลียมนะครับหน้าที่ของเชื้อราฟิซิเลียมคืออะไรใบเหลืองใบจุดใบดำใบแห้งนะครับใบด่างนะครับนะครับก็คือลักษณะของ เขาละครับฟิซิเลียมนี่แหละครับไปทำลายนะครับซึ่งเมื่อดินเป็นกรดแล้วเขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เราปลูกกล้วยหรือว่าปลูกมะพร้าวน้ำหอมนั่นเองนะครับ และเชื้อราอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือไฟทอปเทอร่านั่นเองนะครับซึ่งเชื้อราไฟทอปเทอร่านี้หน้าที่ของเขานะครับก็คือรากเน่าโคนเน่านี่นี่แหละครับสองอย่างนี้แหละครับเมื่อดินที่เป็นกรดเขาจะย้ายมาอยู่รอบๆต้นกล้วยเราหรือว่าต้นมะพร้าวน้ำหอมของเราสภาวะที่เกิดขึ้นก็จะเกิดประมาณนี้นะครับทีนี้เมื่อเกิดสภาวะอย่างนี้เราจะแก้อย่างไร ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับในสภาวะคล้ายๆกับว่าสมมติว่าในพื้นดินของเราเนี่ยครับบนบกเนี่ยครับเราเลี้ยงแมวอยู่นะครับ ถ้าเราโยนแมวลงน้ำเมื่อไหร่แมวก็ตายนะครับเพราะว่าไม่ใช่ที่อยู่ของเขานะครับแต่ในทางตรงข้ามนะครับแต่ถ้าเราเอาปลาขึ้นมาไว้บนบนดินนะครับปลาก็ตายเหมือนกันครับไม่ใช่ที่อยู่ของเขาในส่วนของเชื้อราฟิซิเลียมกับเชื้อราไฟทอปเทอร่าก็เหมือนกันนะครับเขาจะอยู่ได้ในเฉพาะในสภาวะที่เป็นกรดเท่านั้นนะครับวิธีการแก้แก้อย่างไรนะครับก็คือ ง่ายๆนะครับก็คือว่าเราจะต้องปรับค่าดินให้เป็นด่างนั่นเองนะครับเมื่อปรับค่าดินให้เป็นด่างเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของด่างไม่ได้นะครับ ในส่วนของเชื้อรานะครับจะมีสองประเภทนะครับประเภทหนึ่งอยู่ในสภาวะดินที่เป็นด่างซึ่งในภาวะดินที่เป็นด่างเนี่ย จะเป็นเชื้อราที่ให้คุณกับพืชของเรานะครับแต่ถ้าดินเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ดินที่เป็นกรดนะครับจะมีเชื้อรากลุ่มหนึ่งเข้ามานะครับซึ่งจะเป็นศัตรูกับพืชของเรานั้นเข้ามาเพื่อทำลายโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องแก้ด้วยวิธี ปรับพื้นที่ให้เป็นด่างนะครับเมื่อปรับพื้นที่ให้เป็นด่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะย้ายออกจากบ้านเราเขาจะย้ายออกจากสถานที่ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวของเรานั่นเองครับ วิธีการแก้ดินที่เป็นกรดนะครับเราก็จะแก้ด้วยวิธีนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับปูนขาวนะครับเมื่อเกิดสภาวะต้นไม้เราต้นกล้วยเราเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วครับสิ่งแรกที่เราจะต้องใส่นั่นคือการการนำปูนขาวนะครับโรยๆรอบๆพื้นที่ที่เราปลูกกล้วยนั่นเองนะครับแล้วก็โรยแล้วก็รดน้ำตามนะครับเพื่อที่จะให้ให้เขาซึมซับลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับแล้วก็อยู่ประมาณสักสองอาทิตย์ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราปรับค่าดินแล้วประมาณสักสองอาทิตย์นะครับสิ่งนั้นอันดับต่อไปที่เราทำนะครับก็คือเพิ่มสารอาหารหรือว่าเพิ่มแร่ธาตุในดินตามไปก่อนนะครับวิธีการเพิ่มสารอาหารเพิ่มธาตุในดินเช่นเราอาจจะเอาขี้เถ้าก็ได้ครับขี้เถ้ามีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับตามนี้เลยนะครับเอาขี้เถ้านะครับโรยๆรอบๆในพื้นที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็รดน้ำราดน้ำลงไปนะครับเพื่อให้เกิด ค่าสารอาหารในดินที่เกิดขึ้นนะครับอันที่สองนะครับปุ๋ยคอกหรือว่าผสมแล้วก็โรยๆรอบๆแล้วก็รดน้ำเพื่อให้พื้นที่ตรงนั้นมีแร่ธาตุเกิดแร่ธาตุขึ้นนะครับซึ่งจะเป็นอาหารของพืชในระดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราปรับค่าดินไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนะครับอันดับต่อไปเราค่อย ตามด้วยไตรโครมานั่นเองนะครับวันรอบรอบๆนะครับซึ่งไตรโครมาเนี่ยครับเขาจะอยู่ได้ในสถานะ ดินที่เป็นด่างนะครับเมื่อดินที่เป็นด่างนะไตรโครมา ก็หว่านไตรโครมาลงไปนะเมื่อไตรโครมาไปอยู่แทนนะครับก็เกิดแร่ธาตุในดินนะครับเกิดสารอาหารขึ้นในดินนะครับซึ่งส่งผลต่อต้นกล้วยของเรานั่นเองนะครับลักษณะของตายพรางก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งคาดว่าประมาณไม่ ซึ่งคาดว่าอาจจะแก้ไขได้ประมาณสักสามอาทิตย์นะครับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าภายในสามอาทิตย์ไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับเชื้อตรงนั้นสภาวะดินที่เป็นกรดตรงนั้นก่อนหน้านี้นะครับสารฟีซิเดียมเองก็ดีหรือว่าไฟทอปเทอร่าก็ดีอาจจะทำงาน ค่อนข้างจะหนักนะครับเลยเกิดสภาวะอย่างนี้ขึ้นวิธีการแก้วิธีหนึ่งนะครับก็คือใช้วิธีการ หักดิบนั่นเองนะครับวิธีการหักดิบคืออะไรนะครับในใน วิธีการหักดิบทำไงนะครับก็คือวิธีการรีดพิษนั่นเองนะครับเหมือนกับคนนี่แหละครับเมื่อเราโดนงูเห่าฉกนะครับวิธีการเราก็ต้อง บีบเลือดเราออกนั่นเองนะครับสูตรเดียวกันนะครับเมื่อกล้วยเกิดตายพายขึ้นแล้วก็มีมันมีสาร ฟีซิเลียมอยู่เยอะนะครับจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นถ้าสามอาทิตย์เอาไม่อยู่นะครับวิธีการแก้นะครับให้เรา ใช้มีดนี่แหละครับกรีดลำต้นนะครับ กรีดลำต้นประมาณสักสี่ทิศเนี่ยครับหลังจากที่เรากรีดลำต้นแล้วนะครับน้ำ กล้วยน้ำในต้นกล้วยก็จะไหลออกมานะครับซึ่งลักษณะการไหลของน้ำในต้นกล้วยนะครับเมื่อด้านล่างนะครับในสภาวะที่ต้นกล้วยนะครับมีความพร้อมในเรื่องของจุลินทรีย์มีความพร้อมในเรื่องของสารอาหารต่างๆมีความมีวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของดินที่เป็นกรดนะครับแล้วก็มีสารไตรโครมาอยู่พร้อมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การดูดซับเพื่อสร้างแร่ธาตุใหม่ในดินในต้นกล้วยนะครับ ก็จะผลักดันขึ้นสู่ข้างบนนะครับ การผลักดันขึ้นสู่ข้างบนนะครับ ในส่วนดีก็จะขึ้นมาแทนที่นะครับ ก็ซึ่งอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ จะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในต้นกล้วยของเรานั่นคือใบข้างบนนะครับ เขาจะเกิดเริ่มจะเป็นใบใหม่ออกมาและจะทอใบเขียวนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองทำดูนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำในวันนี้ก็คือว่าที่ถ่ายทอดวันนี้คือว่าคือเราเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วเราลองทำดูนะครับ ปรากฏว่ามันได้ผลอย่างที่เราอย่างที่เห็นนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากวิชาการนะครับ จากนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดอย่างนี้ขึ้นอย่างไร ก็เลยได้สรุปผลผลก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ วิธีการแก้ปัญหาโรคตายพรายนะครับ ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ วิธีการแก้ปัญหาโรคตายพรายนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ และขอให้มีกล้วยหอมที่งดงาม และก็มีกล้วยหอมมีสวนที่เจริญ และก็ไร้จากโรคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆจะได้นำเสนอท่านในลำดับต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับผม